ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
โอ้เพิ่นได้แนวกินว่านะ เพิ่นได้หนูเหรอ
แต่ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะคะ เมื่อก่อนนี้เรามา3รอบแล้วนะคะ มาแจกข้าวสารอาหารแห้ง
นก
แต่ว่าบ้านที่ท่วมนั้น ไม่ใช่หลังนี้นะ หลังนี้พี่น้องขึ้นมาอพยพขึ้นมาอยู่ตั้งแต่น้ำท่วมยังไม่กลับลงไป เพราะว่ายังไม่ซ่อมแซมพอที่จะอยู่ได้นะสำหรับบ้านที่โดนน้ำท่วมนั้นก็คืออยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แต่นี่เป็นบ้านที่เพื่อนมาพักอยู่ กับลูกหลานนะคะ ตรงที่น้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงนี้ ผอ.ก็มาช่วย กันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกจากถุงนะคะอันนั้นคุณลุง เพราะว่าจัดเป็นชุดใครชุดเราอยู่ เอาแต่ นี่ไปเดี๋ยวเราค่อยแกะตอนจะแจกเราค่อยแกะออก ตอนนี้ก็
มันก็มานี่แหละแม่ มันก็มากำลังสิจัดจุดหม่องแจกของ
ค่ะ อันนี้ก็มา คุณลุง ไหน อาจารย์
ก็พูดละอัน
อันนี้นะคะ
ของข่อยประจำเอามาตั้งแต่
ก็
คือว่าเอาไปให้อ่านเลย
ท่านผอ.ก็ช่วยเยอะจริงๆนะคะ พี่น้องเราก็กำลังขนของลงมานะคะ ก็มีเครื่องนอนเครื่องครัวนะคะล็อตนี้ แล้วก็ไฟบ้างปลั๊กไฟบ้างแบบนี้นะ คุณลุงจัดไว้เป็นชุดชุดเลยก็ได้เอามุ้งเอามุ้งเอาผ้าห่มใส่ไว้เป็นครอบครัวเป็นชุดชุดเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้ ทีมงานคริสตจักรวิบูลย์นะคะ ก็กำลัง มาแจกของ ตั้งแต่น้ำท่วมนะเป็นงบประมาณตั้งแต่น้ำท่วม แต่ว่าเพิ่งจะได้มาไม่นาน แล้วก็นานแล้วแหละเป็นเดือนแล้วแต่เราติดงานเยอะไปหมดเลยนะคะ ก็เลยเพิ่งจะมีโอกาสได้ซื้อมา ขนาดวันนั้นแม่ เขาสารมือนั้นถุงยางชีพกัน มาโดนแล้วเด้แต่ไม่มีเวลาที่จะซื้อมือมาแจกก็อันพี่ต้อยนั้น
มันเป็นยังครับ
เพราะว่ามันงานหลายอะงานหลายแต่ว่างานโครงการแต่ว่างานอันนั้นนะเนี่ย มันก็เลยช้าในการจัดหา ใส่เวลาแวบแล้วแต่ละมื้อ ตอนบ่ายก็จะไปวันนี้คันลืมมาอีก <laughs> ตอนบ่ายตอนค่ำอันนี้กำลังจัดสรรแบ่งออกเป็นครอบครัวนะคะ คุณลุง ตอนนี้นะคะ พี่น้องกำลังช่วยกันเอาเครื่องนอนลงมานะคะ ก็คือที่นอนปิกนิกนะคะ ไม่เอาเป็นฟูกได้ไหมเอาเป็นแบบนี้ ไม่เอาเป็นฟูกที่ว่าเป็นนุ่นอย่างอะนะ
จ้ะ
เลยเอาเป็นที่นอนปิกนิกแทนเพราะว่า
เวลาไปอันไปเหนียวไปน้ำไหน
ค่ะแม่นอันเป็นฟูก
เป็นฟูก
ก็อันนี้บ่ได้ถามราคาเป็นฟูกแต่ว่านี่ก็ราคาดีอยู่
โอ้ย มีราคา
นี่ค่ะ
ดำนี่ออกก่อนเลี้ยงเป็นมันนะยังปิดยังไงดูพอให้มันเห็นถุง
ตอนนี้คุณลุงจัด
มันเป็น
<laughs> ไอความสวยงามของภาพอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
บอกเด้อนับหนึ่งพัน
โอเคค่ะ
เออ
ตอนนี้นะคะก็กำลังแจกเครื่องครัวเครื่องนอนให้กับพี่น้องแล้วนะคะสวยๆสองซ้ำเอาโมเมนต์มันก็บ่ติดเห็นนะคะ โทษทีโทษที ตอนนี้ก็กำลังมอบให้กับพี่น้องขอถอยห่างอีกนิดอีกนิด <laughs> ไม่ได้ของข้างหน้านะคะโอ้มีหลายชุดนะแพนกล้องให้ดูก่อน แต่ตอนนี้กำลังแจกให้ท่านนี้ครอบครัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมอบให้อีก
ไฟนำเด้อไฟนะก็นี่นะแม่แต่มากกลางๆเนี่ย
นุ่งเสือแน่ดา
เออ
นุ่งเสือแน่ดาว่าซั่น
โซ่อันนี้นำก่อน
ค่ะ ตอนนี้เราจำเป็นต้องถ่ายภาพเพื่อรายงานให้กับไอ้หน่วยเหนือนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวหนึ่งสองหนึ่งสองสามเพื่อนว่าอยากให้นับค่ะตอนนี้ก็กำลังมอบให้อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็ เนี่ยเมื่อได้ฉาก ค่ะ หนึ่งสองสามเนี่ยอีกภาพหนึ่งก่อนกันผาดมันแดดซองหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ก็เป็นว่าเรามอบให้กับทั้งห้าครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เนาะ เอาให้ทุกคนนะมาพี่เนาะบัดนี้เนาะ
อีกครอบครัวหนึ่งคุณแม่ป้าก็เอาเข้าไปเก็บแล้วนะคะ
เฮาอันถ่ายรูปโดยร่วมก็ดีมากยับมานี่